ในคลิปนี้จะพูดถึงปัญหา QSAT นะครับ ซึ่งเป็นปัญหา PSPACE complete นะครับ ก็จะอธิบายก่อนนะครับว่า QSAT คืออะไรนะครับ การอธิบายก็จะเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วก็คือปัญหา SAT นะครับ ปัญหา SAT ยกตัวอย่างมา instance หนึ่งนะครับ ก็คือ R นะครับ and กับอันนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็น instance ที่เป็น yes instance นะ เป็น yes instance ของปัญหา SAT นะครับ ก็คือว่ามันเป็นไปได้นะครับที่จะกำหนดค่าให้กับตัวแปร PQR นะครับ แล้วทำให้ Boolean formula เนี่ยนะครับเป็นจริงนะครับ ก็คือเช่นบอกว่าให้อะไร ให้ P เป็นจริง Q เป็นจริง R เป็นจริงนะครับ ทั้ง formula นี้ก็จะเป็นจริงนะครับ ถ้าเราเขียน SAT ให้ละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเขียนได้ดังนี้ครับ ก็คือเติม quantifier เข้าไปนะครับ ตัวบ่งปริมาณเข้าไปว่าเนี่ยมันมีไหมนะครับในการตั้งค่าให้ P นะครับ แล้วก็การตั้งค่าให้กับอะไรนะครับ ให้กับ Q นะครับ แล้วก็การตั้งค่าให้กับ R นะครับ ที่ทำให้ Boolean formula นี้เป็นจริงนะครับ ก็ตอบว่ามีนะ ก็คือให้อะไรฮะ ให้ P เป็นจริง Q เป็นจริง R เป็นจริงนะครับ คราวนี้มาดู QSAT บ้าง QSAT นะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะฮะ เพียงแต่ว่าจะมีการสลับกันระหว่างตัวบ่งปริมาณนะเขียนว่า Q คือ quantifier นะ ก็คือตัวบ่งปริมาณตัวนี้นะครับ แล้วก็คือ for all for some นั่นเองนะครับ ก็จะมีการสลับกันระหว่างตัวบ่งปริมาณก็คือมี for some ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย for all นะครับ แล้วก็ตามด้วย for some ถ้ามีต่อนะ ถ้ามีตัว s ต่ออีกตัวหนึ่งก็เป็น for all for some for all for some ไปเรื่อยๆนะฮะ มีการสลับกันอยู่นะครับ ระหว่าง for some กับ for all นะครับ อันนี้คือโจทย์ของ QSAT นะครับ ซึ่ง instance นี้นะครับจะเป็น no นะครับ instance ของ QSAT นะครับ ก็คือไม่มีทางที่จะทำให้ Boolean formula นี้เป็นจริงได้นะครับ ไม่มีทางที่จะเป็นจริงได้ คราวนี้เราก็มาดูนะครับว่าถ้าเกิดเรามองปัญหานี้ในแง่ของการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมก็จะมีผู้เล่น2คนนะครับ ผู้เล่นคนแรกอยู่ในฝั่ง for some นะครับ มีชื่อว่า S นะครับ ตัว E นะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ อยู่ในฝั่ง for all นะครับ มีชื่อว่า and นะครับ กติกาคือให้ S เนี่ยนะครับ เลือกมาว่าจะให้ P มีค่าเท่าไหร่ true หรือ false นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ S ต้องเลือกดีๆนะ S ต้องเลือกดีๆนะครับ เลือกดีๆก็คือว่าถ้า S เลือกแล้วนะครับ ไม่ว่า and จะเลือกเป็นเลือก Q เนี่ยนะครับ เป็นค่าอะไรก็ตามนะครับ S สามารถที่จะเลือก R แล้วให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นจริงได้นะครับ ก็คือผัดกันเล่นนะครับ ผัดกันเล่นแต่ตอนจบเนี่ย S ต้องจบโดยที่เขาชนะ เขาชนะคือ Boolean formula ตรงนี้ต้องเป็นจริงนะครับ พัน choice ที่ S เลือก choice แรกต้องดีนะครับ ต้องดีคือมันก็เป็นการบังคับว่าไม่ว่า Q เนี่ยจะเป็นค่าอะไรก็ตามนะนี่ for all นะ ไม่ว่าจะเป็นค่า true หรือ false ก็ตามนะครับ สุดท้าย S ก็สามารถที่ทำให้ทาง formula นี้เป็นจริงได้ทันทีนะครับ ก็มาลองวาดเป็นภาพดูนะครับ ในเคสที่เป็นเดี๋ยวผมเขียนอีก instance นึงแล้วกันนะครับ เป็น yes instance ของ QSAT แล้วกันนะฮะ yes นะของ อันนี้นะเอาเป็น no แล้วกันนะเขียนมาแล้วนะครับนะ ถ้าเป็น no instance ตรงนี้นะครับ ก็กติกาเริ่มต้นมาครับ ตรงนี้ก่อนครับ อันดับแรกนะครับ S เป็นคนเลือกนะครับ S เลือกค่า P นะครับ เลือกS เป็นคนที่อะไรนะกำหนดค่า P นะฮะกำหนดค่าให้ P กำหนดค่าให้ P ก็มี 2 ค่าคือ true กับ false นะผมเขียนเป็น0กับ1แล้วกันนะครับนะครับตาถัดไปก็จะเป็นตาของ and บ้างนะครับ and ก็จะกำหนดค่าให้กับ Q นะครับนะก็ตาถัดไปนะครับ0 1นะ0 1นะคราวนี้อีกตาหนึ่งนะครับ ก็กลับไปที่ตาของ S บ้างนะครับ S ก็กำหนดค่าให้กับตัว R บ้างนะครับ ก็เป็น 0 1 0 1นะ0 1 0 1 นะครับทีนี้ก็มาดูผลการกำหนดค่านะครับของกรณีนี้นะครับ ก็สังเกตว่าจะมี true เนี่ยนะครับ การกำหนดค่าที่ทำให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นจริงนะครับ อยู่ 2 แบบนะครับถึงบอกว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของปัญหา SAT ธรรมดาเนี่ยนะครับ จะตอบเป็น yes instance นะ เพราะว่ามันเป็นไปได้ที่ทำให้เป็นจริงก็คือเคสนี้ก็คือ p เป็นจริงนะครับ q เป็นจริง แล้วก็ r เป็นจริง หรือว่า p เป็น false นะครับ q เป็น false แต่ว่า r เนี่ยเป็นจริงนะครับ ที่เหลือก็เป็น false หมดเลย ปัญหานี้เป็น no instance ของ QSAT นะครับ คือไม่ว่า S จะเลือกอะไรก็ตามนะ สมมติ S เลือก0กันแล้วกันนะครับ สมมติว่ามันมาเส้นทางนี้นะฮะ S เลือกเป็น0นะครับ and ก็จะเลือก choice เป็น1นะครับ เพราะว่าเป็นการบังคับว่าไม่ว่า S จะเลือก true หรือ false ก็ตามนะ สุดท้ายจบมาเนี่ยทั้งก้อนทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง formula เนี่ยก็กลายเป็น false นะครับ คราวนี้กลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่า S เลือก choice นี้บ้างนะฮะ choice 1บ้างนะครับ and ก็จะเลือก0นะครับ เพราะว่า ไม่ว่า S จะเลือกอะไรก็ตามนะครับ สุดท้ายทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเป็น false นะครับ ก็คือ satisfy ไม่ได้นะครับ อันนี้คือมองในแง่ของเกมนะครับ คราวนี้มาดูเคสที่เป็น yes instance ของ QSAT บ้างนะครับ yes instance ของ QSAT ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มี for some ก่อนนะ ตามสลับกันนะ for all นะครับ แล้วก็ for some นะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย boolean formula นะครับ โอเคนะครับ อันนี้บอกนิดนึงว่าอันนี้เป็น yes instance นะของ QSAT นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็ทำเป็นเกมนะครับ ใน turn ในตาแรกนะครับ ก็ S ก็จะกำหนดค่าให้ P นะครับ S ก็กำหนดค่าให้กับ P นะครับ ก็มี2 choice นะครับ 0 1 นะครับ แล้วก็ turn ถัดไปก็เป็น turn ของ Ann แล้วนะครับ Ann ก็กำหนดค่าให้กับ Q นะครับ ก็ได้2 choice นะครับ 0 1 0 1 นะครับ แล้วก็อีก turn หนึ่งก็เป็น turn ของ S บ้างนะครับ S ก็กำหนดค่าให้กับตัว R นะครับ โอเคนะครับ ซึ่งในแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น formula นี้นะครับ มันจะมี true อยู่2เคสนะครับ ที่เหลือก็เป็น false หมด นะครับ ทีนี้มาดูบ้างนะครับว่า ใน turn แรกนะครับ S ควรเลือกอะไรนะครับ ถามว่า S ควรเลือก choice เป็น0ไหมนะครับไม่ควรนะเพราะว่า choice เนี้ย จบแบบไม่สวยเลยสักอันหนึ่งนะครับจบเป็น false หมดเลยนะครับทำให้ satisfy ไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะ S ก็ไม่ควรจะมาทางเลือก0นะครับ S ก็ดูทาง1บ้างนะครับ S ถ้า S เลือก1เป็นยังไงครับ S เลือก1สมมติว่า I เลือก0นะครับ S ก็เลือก1มันก็จะเป็น true S ชนะนะครับ ทีนี้ S เลือก1ต่ออีกนะฮะ แอนเปลี่ยนใจแล้วแอนบอกว่าจะเลือก1บ้างนะครับ S ก็บอกเลือก1ไม่เป็นไรนะ เขาก็เลือก0นะก็ชนะอีกนะเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยทั้ง formula นี้ก็เป็นจริงได้นะครับ ประมาณนี้นะครับนะ มันคือใน choice ที่2เนี่ยที่เป็นเรื่องของตัวเทียนเป็น turn ที่2เนี่ยซึ่งเป็น turn ของแอนนะครับ ไม่ว่าแอนจะเลือกอะไรก็ตามนะครับ S ก็สามารถที่จะทำให้ ทาง formula เนี่ยเป็นจริงได้เสมอนะครับ อันนี้ก็เป็นการมองปัญหา QSAT ในแง่ของเกมนะครับ ถัดไปก็มาดูโค้ดนะครับ อันนี้ผม เป็นทำเป็นนั่นไว้นะครับเป็น truth table ไว้นะเผื่อสนใจนะครับ ก็ไปที่ Wolfram Alpha นะครับ แล้วก็กรอกอันนี้เข้าไปนะครับ เขาก็จะได้เป็นนี่ออกมาครับเป็น truth table ออกมานะครับ แล้วก็ผมก็เอาไปสร้างเป็น tree เมื่อกี้นะครับ อันนี้เป็นเคสที่เป็น yes instance นะ ส่วนอันนี้ก็เป็น instance ที่เป็น no นะครับ ที่เป็น no แล้วก็เนี่ยอันนี้เป็น truth table ของเขานะครับ โอเคนะ คราวนี้ก็มาดูโค้ดนะครับที่ QSAT นะครับ ก็มีการใช้ space เป็น polynomial time นะครับ โค้ดที่เขียนมาก็เขียนแบบเป็น recursive นะครับ ก็มี 2 เคสนะครับ เคสแรกก็เป็น base case นะครับ เป็นตอนจบนะครับ จบเมื่อมีการเติมค่าตัวแปรครบทุกตัวแล้วนะครับ ก็จะส่งผลการประเมินค่า formula ไปนะว่า formula ตัวนี้นะครับ เมื่อส่งตัวแปรต่างๆเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ทุกค่าแล้วเนี่ย อาจจะเป็น true หรือ false นะครับ ส่วนอีกเคสหนึ่งก็เป็น recursive case นะครับ ถ้าเป็น turn ของ S นะครับ ก็ใช้การ OR กันนะครับ ก็คือให้เลือกได้นะครับ2 choice นี้นะครับ แต่ถ้าเป็น turn ของ and เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ and กันนะครับ แล้วก็ทดสอบกับ yes instance นะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับ ก็ลอง run ดูนะครับ ผมก็ run ตัว ประกาศฟังก์ชันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ QSAT ขึ้นมาก่อน จากนั้นก็ ทดสอบกับ yes instance นะครับ ก็เป็น true นะครับ เป็น true เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ตรงนี้ครับ S เลือก true นะครับ ไม่ว่า and จะเลือก true หรือ false ก็ตามนะครับ S สามารถที่จะเลือก แล้วเนี่ยนะให้ทั้งหมดเนี่ย ทั้ง formula ตรงนี้เป็นจริงได้นะครับ หมายนะผมเขียน กำกับนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้คือค่า p นะครับ อันนี้ก็คือค่า q อันนี้คือค่า r นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นผลของ formula นะครับ ว่า formula เนี้ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยเป็น true to false นะครับ เพราะถ้าเกิดว่า S เลือก choice ที่เป็น true ก่อนนะครับ อันนี้คือ yes instance นะที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะครับ ถ้า S เลือก true นะครับ ไม่ว่า and จะเลือกอะไรก็ตามนะครับ for all นะ ไม่ว่า and จะเลือก true หรือ false ก็ตามนะครับ สุดท้ายนี้ S ก็สามารถที่จะทำให้ formula ทั้งหมดเป็นจริงได้เสมอนะครับ นะสุดท้าย S ก็ทำให้ตัวนี้เป็นจริงได้เสมอนะครับ อันนี้คือ yes instance นะครับ คราวนี้มาดู no instance บ้างนะครับ ทางรันนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คืนค่าเป็น false นะ แปลว่า instance ที่ให้ไปเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ instance ของปัญหา QSAT นะครับ ทำให้เป็นจริงไม่ได้ นะแต่เมื่อกี้เนี่ยทำให้เป็นจริงได้นะ เป็น true นะครับ